สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้อีกเช่นเคยครับ เราจะมาพูดคุยกับดรสมชายหัชลีละหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ในหัวข้อ ความเก่งหาได้จากที่ไหน ไปค้นหาคำตอบเลยครับ สวัสดีครับ ดรสมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
คือคนจำนวนมากนี่ก็จะเขาเรียกว่ารำพึงรำพันบอกว่าโอ้ยเราไม่เก่ง เราไม่มีความรู้ เราไม่มีความสามารถ เราไม่สำเร็จหรอกสู้คนนู้นคนนี้ไม่ได้ทำไมคนถึงชอบบ่นบ่นบ่นแบบนี้ทั้งปีทั้งชาตินะครับ
ก็ก็ต้องบ่นต่อไป <laughs> แล้วก็ไม่เก่ง <laughs> นะฮะเพราะว่าด้วยเหตุผลเพราะว่าคนเรามักจะพูดแล้วก็มักจะตำหนิมักจะบ่นมักจะเอาแต่ปัญหา
ก็ได้จะทำไงอ่ะ เออ
ว่าไอ้นั่นก็เป็นปัญหานี่ก็ปัญหาเขาพูดภาษาชาวบ้านเขาบอกว่า
สะสมเลย
อ่าไม่ใช่เขาเรียกว่าลำไม่ดีก็โทษปี่โทษกลอง <laughs> คือคือตัวเองไม่เก่งอ่ะ
เออโทษคนนู้นคนนี้อ้างนู้นอ้างนี้
ก็ก็ก็จะไม่มันนั่นนั่นนี่มันไม่เก่งแล้วก็บอกว่าที่เราไม่เก่งเนี่ยเพราะมันอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยความเก่งมันหากันได้นะครับแล้วก็สร้างกันได้
มันจะหาได้ยังไงชาวบ้านทั่วไปจะไปหาความเก่งจากที่ไหนเนี่ย
ก็ ถ้าเราเคยได้ยินคำว่าพรสวรรค์
อ่ะเคย
นะอ่านะเขาบอกเนี่ยมีพรสวรรค์มากเลยถึงเก่งถึงสำเร็จ
ก็ได้เลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพรสวรรค์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันหากันได้ต้องมาจากพรแสวง
สร้างสร้างได้ใช่ไหม
สร้างได้
เออ
ต้องแสวง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเคยได้ยินคำว่าพรสวรรค์กับพรแสวงเนี่ยนะครับมักจะคู่กันไอ้พรสวรรค์เนี่ยมาจากพรแสวงก็คือสิ่งที่เราแสวงหาและสิ่งที่เราพยายามจะไปค้นหาแล้วก็ทำมาหรือว่าเราไม่รู้เราก็พยายามจะให้รู้เราไปเรียนรู้ฝึกอบรมทุกวันแล้วก็ไปอยู่กับมันในสุดสิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นพรสวรรค์ของเราก็คือความชำนาญ
ฮะ ครับ
เราจะค้นพบได้ว่าเด็กๆนะครับในประเทศจีนหรือในหลายๆที่นะฮะเวลาเราไปเมืองจีนเราไปดูกายกรรมเราไปดูละครสัตว์ที่ไหนก็แล้วแต่เราจะเห็นว่าไอ้คนที่เขาเก่งเนี่ยไม่ใช่จู่ๆเขาเก่งเลยนะเฮ้ยทำไมคนนี้เก่งจังเลยโอ้โหไต่เชือกได้ตีลังกาได้สามารถโยนอะไรที่มันแล้วก็เอาอะไรมารับได้
อืม ครับ อืม
ทำไมเขาทำได้ก็เพราะว่าเขาฝึก
ไม่ใช่พรสวรรค์เป็นการฝึก
อ่า ฝึก ฝึกให้เก่งนะฉะนั้นการที่เราจะฝึกเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราจะฝึกอะไรเพราะบางคนนึกอยากจะฝึกก็เออฉันงั้นฉันอยากเก่งมากก็ไปฝึก
ฮะ อืม
นะเราเคยพูดกันในหัวข้อว่าคนเราจะสำเร็จเนี่ยต้องทำในสิ่งที่รักและชอบพอใจ
ครับ
อันนี้เราเคยพูดมาแล้วนะฮะ
ฮะ
ความรักกับสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับแล้วก็งานที่เราพอใจเนี่ยซึ่งผู้เจ้าพูดถึงเรื่องของฉันทะเนี่ยนะครับก็คือว่าการที่เราจะทำอะไรแล้วเกิดความรักความพอใจในสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็พูดเสมอว่าวันนี้คนจะสำเร็จเนี่ยต้องทำในสิ่งที่รักชอบถนัดและชำนาญ เมื่อเรารักพอใจชอบถนัดและชำนาญในสิ่งที่เราทำทำอยู่ซ้ำๆบ่อยๆในสุดความชำนาญนั้นก็นำมาซึ่งความสามารถและความสามารถนี้เองนำไปสู่ความสำเร็จ เมื่อคนเรามีความสำเร็จมันก็จะเกิดความรักกลับมาวนใหม่ไหมพอสำเร็จก็อยากเออชอบนะงานนี้
อืม ฮะ ครับ
ถามว่าคนเราเนี่ยที่เราไม่เปลี่ยนอาชีพแล้วเราไม่ยอมเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเลยเนี่ย ก็เพราะว่าเราพอใจในงานที่เราทำถูกไหมครับ
อืม
ถ้างานนั้นไม่พอใจเนี่ยรายได้ไม่พอทำแล้วเกิดรู้สึกว่าทำแล้วก็ยิ่งอุปสรรคทำแล้วขาดทุนทำแล้วไม่ดีถามว่างานนั้นจะทำต่อเนื่องไหมก็ไม่ทำ
ครับ
ก็เลิก ถูกไหมครับ
อ่า
ไอ้ที่เลิกก็เพราะว่าไม่ไม่พอใจรายได้ฉะนั้นไอ้ที่ว่ารักเนี่ยก็ไม่ทำละฉะนั้นคนที่ยังทำอยู่ในอาชีพนั้นๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาทำด้วยความรักทำไมเขารักก็เพราะว่าเขาพอใจกับทั้งรายได้พอใจกับความ ก้าวหน้าพอใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วมันมีความหวังด้วยว่าเออทำแล้วน่าจะมาดี
ครับ
ก็อยากทำต่อ
ครับเอางี้เด้อเพราะคนส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าตัวเองไม่เก่งอ้างนู่นอ้างนี่
ครับ ครับ
ถามจริงปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีมีสถานที่เอาเอาจอยคอยแล้วกันนะ
ครับ
การฝึกให้คนเก่งเนี่ยนะการฝึกให้คนเก่งเนี่ยมันฝึกได้จริงเหรอ
การฝึกให้คนเก่งเนี่ยสามารถทำได้
อืม
แล้วคนจะเก่งเนี่ยก็เกิดจากการที่เราฝึกบ่อยๆนะครับ
ใครก็ได้ใช่ไหม
อย่างถูกต้องครับอย่างจอยคอยเนี่ยมีลูกค้าเดินเข้ามาทุกเดือนนะครับเดือนละหมื่นกว่าคน
เออ ครับ
ถามว่าเราจะทำให้คนหมื่นกว่าคนเก่งได้ไหม เราไม่ได้เราก็คัดว่าใครที่เขาอยากจะเก่ง ผมก็มีกติกาอย่างนี้ครับว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่อยากสำเร็จถ้าเขามีรายได้ในเดือนหนึ่งเดือนที่เขาทำเป็นคนใหม่เนี่ยเขามีรายได้เกินรายได้เกิน
อืม
ห้าพัน เนี่ยแสดงว่าเขาตั้งใจละ
ครับ
อ่ะมาฝึกกับผมเลย
เออ
นะแล้วเงื่อนไขว่าถ้ามีรายได้ ห้าพัน เนี่ยต้องชวนคนใหม่ให้ได้ด้วยนะเขาต้องชวนคนให้ได้ประมาณสักอย่างน้อยสามคนซ้ายมีทีมละสามคนซ้ายทีมซ้ายสามคนทีมขวาสามคนคือว่าไงชวนสักหกคน
อืม ก็หกคน
ถ้าหกคนแล้วตัวเขาเองมีรายได้ ห้าพัน บาทเนี่ย
เออ
กว่าดีกว่าละแสดงว่าอยากสำเร็จละ คือใจอยากละใจรักละ
อืม
รักที่อยากจะสำเร็จ
ทางดรสมชายก็จะไปเติมให้อีก
ก็ไปเติมไปฝึกอบรมให้ไปสอนให้
เติมเต็มทางด้านความคิด อ่า
ไปสอนกันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สอนนะ
อ่า อ่า ครับ
อ่า
สอนอะไรบ้างเอางี้ดีกว่า
รายละเอียดเยอะนะแต่ว่าจะพูดให้ฟังก่อนว่าการสอนเนี่ย
ฮะ
เราก็จะสอนให้เขาเนี่ยมีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วก็ให้เขามีความเข้าใจ
อืม
หลักและทฤษฎีในการ ทำงานเกิดความสำเร็จมีความเข้าใจว่าเอ๊ะจะทำอะไรเนี่ยเขาต้องเข้าใจก่อนนะว่าธุรกิจนั้นดีอย่างไร เหมือนคนเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้เลยว่าธุรกิจเราเป็นอย่างไรยกตัวอย่างจอยคอยเนี่ย
ครับ
เราบอกว่า Coin เนี่ย C O I N มาจากคำว่า ตัวสะกดคำว่า C O I N แปลว่า
เหรียญ อ่า
coin มาจากคำว่าเหรียญ
อ่า
เหรียญเหรียญทองหรือเหรียญก็คือหมายถึงเหรียญเนี่ยเป็น reward เป็นรางวัล รางวัล
แห่งความสำเร็จอ่ะ
ความสำเร็จและความสำเร็จนี้จะมาจากไหนถ้าพูดถึง C นี่ก็พูดถึงเรื่องความเข้าใจก็คือ comprehensive
ฮะ
เป็น comprehension เป็นความเข้าใจในแง่ของการทำธุรกิจถ้าท่านจะสำเร็จได้รางวัลเนี่ยต้องมีความเข้าใจเหมือนกับเราเองในจอยคอยแล้วก็บอกผมมีความเข้าใจเรื่องธุรกิจอย่างดี
อืม
ความเข้าใจนั้นไม่ว่าผมผู้ทำผู้ให้บริการหรือผู้ที่จะทำชักนำไปสู่ความสำเร็จเนี่ย ผู้นำผู้ตามก็ต้องเข้าใจด้วยผู้ตามก็ต้องเข้าใจก็ต้องมาเรียนเพราะฉะนั้นการฝึกอบรมที่เราจัดหลักสูตรเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้คนเข้ามาเรียนรู้เนี่ยให้เข้าใจถึงหลักการในการดำเนินธุรกิจว่าธุรกิจจะสำเร็จเนี่ยทำอย่างไร ธุรกิจเนี่ยมีความก้าวหน้าจะก้าวหน้ามันมีอะไรมีเป้าหมายในความสำเร็จนั้นและก็เป้าหมายที่มองไปข้างหน้าเนี่ยอะไรเมื่อถึงจุดจุดนั้นคุณจะสำเร็จเมื่อสำเร็จคุณจะได้อะไร
ฮะ
และมันมีความหน้าก้าวหน้าอย่างไรถ้าคุณได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปฝึกอบรมทำบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยคุณจะชำนาญอย่างไรก็มีการวัดถึงความก้าวหน้าวัดถึงความสำเร็จนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
C คือความเข้าใจฉะนั้นก่อนจะมาทำธุรกิจก็ต้องเข้าใจธุรกิจ แล้ว O คืออะไร O ก็คือ O opportunity เป็นโอกาสนะครับมันคือ opportunity ก็คือโอกาสโอกาสในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยถ้าวันนี้คนที่เข้ามาทำธุรกิจใน Join Coin เนี่ยเขาได้อะไรจากการเข้ามาร่วม
ก็คือเปิด เปิดโอกาสให้กับตัวเองเดินเข้ามา
อ่า ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเก่งเนี่ยเราก็ต้องค้นหาเจอว่าสิ่งที่เราอยากจะเก่งเนี่ยมันใช่เป้าหมายที่เราอยากเก่งไหม
อืม
แต่เรากำลังยกตัวอย่างว่าวันนี้ถ้ามาทำธุรกิจจอยคอยเนี่ยจะเก่งเนี่ยจะเก่งยังไง
ครับ
ไม่ใช่จู่ๆนึกอยากว่าเอ๊ะฉันอยากสำเร็จในธุรกิจขายตรงบ้างอยากสำเร็จในธุรกิจ network บ้าง
อ่า
แต่ใจไม่รัก ไม่เข้าใจ
อืม
ไม่ชอบเพราะฉะนั้นก่อนจะสำเร็จก็ต้องหาความ
ฮะ
เข้าใจก่อนก็คือที่ผมพูดไปว่าคำว่า C นั้นคือ comprehension ก็คือความเข้าใจแล้ว O คือโอกาสก็คือ opportunity
ฮะ
โอกาสนี้นำมาซึ่งความสำเร็จ ของผู้คนถ้าเขาได้สร้างเครือข่ายเขาต้องเข้าใจธุรกิจด้วยแล้วต้องเห็นโอกาสด้วยนะ
ฮะ อืม
ถ้าเขาไม่เห็นโอกาสสำเร็จไหมก็ทำไปด้วยความไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงฉะนั้นความเก่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมาจากพื้นฐานของคำว่า
ก็ไม่สำเร็จอ่ะ
ความเข้าใจโอกาสอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วตัว I คืออะไรก็คือคำว่า integrity คือความซื่อสัตย์ความเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวเนี่ยคือการที่จะทำงานเขาบอกว่าถ้าเมื่อเข้าใจว่าการสำเร็จธุรกิจนี้จะสำเร็จเนี่ยต้องสำเร็จจากการที่เราสร้างทีมงานสร้าง network ถ้าเราไม่สามารถทำให้ทีมงานเป็นหนึ่งเดียว แล้วตัวเราไม่มีความซื่อสัตย์ไม่เป็นหนึ่งเดียวจิตใจมุ่งมุ่งมุ่งมั่นเนี่ยนะความสำเร็จก็ไม่เกิดเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นการจะได้ reward จาก coin ก็ต้องเข้าใจคำว่า coin ด้วย และอะไรตัวสุดท้ายก็คือคำว่า N N นี่คือ novelty novelty นั่นหมายถึงอะไรคือนวัตกรรม เรื่องของนวัตกรรมเนี่ยวันนี้ในจอยคอยมีอะไรที่เป็นนวัตกรรม ที่สามารถเป็นเครื่องมือเอาไปสู่ความสำเร็จได้
ยกยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งฮะ
อ่านะครับ
นวัตกรรมอ่ะ
อย่างวันนี้จอยคอยมี e-wallet
เออ
มีเรื่องของ e-wallet มีเรื่องของขายตรงสะดวกซื้อมีรูปแบบการทำธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาเป็นผู้จำหน่ายอย่างเดียวมาเป็นซัพพลายเออร์ก็ได้เอาสินค้าไปขายก็ได้เอาของมาขายก็ได้
ฮะ
เอาระบบไปทำก็ได้ขยาย network ก็ได้มันเป็นนวัตกรรมและโดยเฉพาะ e-wallet เนี่ยวันนี้เราทำธุรกรรมที่เป็นการผ่านแบบออนไลน์นะ
อืม ครับ
ซื้อขายเองที่บ้านทำระบบเองต้องบอกว่าทำระบบออนไลน์เอามีมีโกดังมีของอยู่ที่บ้านก็ทำเองได้
อืมก็คือทำงานอยู่ที่บ้านได้เลย
ทำงานที่บ้านได้เลย
อืม
ระบบเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองทำงานได้ที่บ้านแล้วก็จะขายอะไรก็ได้
ฮะ
ตั้งร้านค้าหน้าหมู่บ้านก็ทำได้
เออ
เห็นว่าไหมฮะและนี่เป็นนวัตกรรมการตลาดแบบใหม่นะครับต้องบอกว่าเพียงแต่บริษัทนี้ก็
ครับ
provide ให้เรื่องของสินค้าเรื่องของโกดังศูนย์กระจายสินค้าระบบฝึกอบรมเทคโนโลยี
อืม
โฆษณาเรื่องประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยบริษัทก็มีงบประมาณในการทำให้ แล้วก็สามารถทำให้ท่านเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้
ฮะ
เห็นภาพนะฮะฉะนั้นพอเราพูดถึงว่าคำว่าคอยเนี่ยก็คือ
ครับ
ซี โอ เอ็น ก็คือมีนวัตกรรมเรื่องการตลาดมีเรื่องของความเข้าใจธุรกิจเป็นอย่างดีมีเรื่องของระบบจรรยาบรรณเรื่องของความเป็นหนึ่งอันเดียวกันมีความซื่อสัตย์เพราะธุรกิจนี้เปิดเผยสามารถทำด้วยความซื่อสัตย์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเลยว่าเมื่อคุณทำดำเนินไปเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยจะเป็นความยั่งยืนจากความซื่อสัตย์ของผู้นำโดยเฉพาะผมแล้วก็องค์กรที่สามารถทำให้ทุกคนไปสู่ความสำเร็จได้
ครับ
เห็นภาพนะฮะ
อืม
ฉะนั้นเมื่อระบบมันสามารถตอบโจทย์ได้เนี่ยนะครับเมื่อเขามีความเข้าใจแล้วและเห็นโอกาสแล้วสิ่งที่เขาต้องทำก็คือทำไงครับ เขาก็ต้องไปฝึกอบรม
อืม
นะครับก่อนเพราะฉะนั้นก่อนจะเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยจะเก่งเนี่ย
ครับ
เห็นไหมเราทัวร์อีกทีนะหลายท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วจะเก่งเนี่ยทำไง เราอยู่ในหัวข้อว่าจะทำยังไงให้เก่ง
ถูกต้อง
และคำว่าเก่งเนี่ยก็ต้องมาจากการที่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นความรักความชอบที่เราอยากทำนะเมื่อเรารักเราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำแล้วด้วยความทำแล้วรู้สึกอยากทำ ทำแล้วจะทำยังไงให้ไปสู่ความสำเร็จจะรักจะชอบต้องพอใจก็ต้องพอใจก็ต้องมีการเรียนรู้ความเข้าใจนั้นก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นเป้าหมายมันเป็นอนาคตมันเป็นความหวังมันเป็น สิ่งที่เราทำแล้วเราจะเติบโตยังไงจะมีเป้าหมายยังไงที่ทำแล้วจะสำเร็จยังไง
ครับ
เมื่อทุกอย่างเห็นเป็นความเข้าใจแล้วก็รู้แล้วแหละจิตใจที่มุ่งมั่นเป็นหนึ่งเดียวที่อยากสู่ความสำเร็จเราจึงเดินเข้าไปสู่ความสำเร็จนั้นโดยการไปฝึกอบรม
กับเขาเรียกว่ากับบริษัท
กับบริษัท
ก็คือมีหลักสูตรชัดเจน
อ่า ผมก็พูดไปแล้วว่าวันนี้หลักสูตรหลักสูตรที่เราบริษัทหลักอบรมเนี่ยนะจัดอบรมเนี่ย
เออ ครับเออ
ก็ใครก็แล้วแต่ที่ชวนซ้ายสามขวาสามมีรายได้เกิน ห้าพัน ในเดือนนั้นๆเนี่ยก็ไปเรียนเรียนฟรีนะครับก็ส่วนใหญ่ผมก็จัดที่ตามโรงแรมต่างจังหวัดบ้างในกรุงเทพบ้างนะครับ
อืม อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยไป
ก็ นะที่เรากำลังไปกันเนี่ยนะ
เออไปอ่า
ไปกันที่พัทยานอนที่เซ็นทาร่าเลยนะ
อ่า
โรงแรมเซ็นทาร่าเลยนะ
ครับ
ผมเหมาห้องต้องบอกว่าเหมาห้องประมาณเกือบสองร้อยห้อง
อืม
นะครับ
สี่ห้าร้อยคน
อ่าประมาณให้คนไปพักกันได้แล้วก็มีผู้ที่รับการฝึกอบรม
ฮะ
แล้วก็เข้าไปเรียนรู้
ก็คือไปเรียนเก่งให้เก่งนี่แหละ
ให้เก่ง
เออไปเรียนให้เก่ง
เรียนให้เข้าใจ
เออ
นี่คือคนที่มีความตั้งใจและอยากสำเร็จ
ครับ
มีความเข้าใจแล้ว
เออ
และมีความรู้สึกอยากจะไปสู่ความสำเร็จและอยากเก่งไว้ง่าย
เออ
จะทำไงให้เก่ง
เดี๋ยว
ไปเรียนไปฝึก
ครับแต่เบรกหน้าเราจะมาพูดรายละเอียด
ครับ
ลึกๆเพราะเบรกนี้เราปูพื้นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเบรกหน้านะมาดูว่าการที่จะสร้างตัวเองให้เก่งหรือไปเรียนให้เก่งเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณ